กล้องติดรถยนต์เดนโก้นะทุกคน เป็นไงสุดยอดไหมสวยไหม อ่าพร้อมแถมกล้องหลังพร้อมเลยนะพร้อมแถมกล้องหลังสายสิบเมตร ภาพชัดอย่างนี้เลยนี่ ชัดอย่างนี้เลยภาพนะชัดเป๊ะ มีไมค์บันทึกเสียงไม่บันทึกเสียงพักหน้าจอได้อะไรได้หลายอย่าง ภาพชัดเป๊ะ เข้าเกียร์ถอยมีเส้นบอกระยะดูนะ ปักเข้าไปนี่เห็นไหมนี่เข้าเกียร์ถอยมีเส้นบอกระยะเห็นปะเนี่ยถอยไป มีเส้นบอกระยะให้เราดูให้เราอะไรเห็นปะ อ๋อ นี่กลับมาเป็นปกติชัดเป๊ะทุกคน smooth กล้องหลังมองข้างหลังได้สุดยอด อ่ะข้างหน้าเลนปรับได้นะนี่ อ่ะหมุนได้รอบทิศทางตัวล็อกกับกระจกเก่า แบบนี้เลย ที่สำคัญนะทุกคนเดนโก้ตัวนี้นะ สามารถทำงานผ่านเบอร์โทรศัพท์นะไม่ต้องไปถอดเมมไปบันทึกหรือว่าไปทำอะไรที่ยุ่งยากเวลามีปัญหารถเฉี่ยวรถชน เราสามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้เลยไม่ต้องไปถอดเมมยุ่งยากนี่ เปิดบลูทูธลิงก์กับโทรศัพท์ได้เลย ป่ะ อ่าอย่างนี้เลยได้อย่างนี้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน เดนโก้ตัวนี้ เดี๋ยวจะปักตะกร้าไปให้ ราคาไม่แรงด้วย เมนูภาษาไทยด้วยนะที่สำคัญทุกคนนี่เห็นป่ะ เมนูภาษาไทย นี่เป็นไงดูภาพอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตอนขับออกมา ตอนใช้งานจริงว่ามันจะเห็นชัดขนาดไหน ติดตั้งเองติดตั้งง่ายๆเลยทุกคนเดนโก้ตัวเนี้ยแนะนำนี่ ไม่ต้องไปจ้างไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่างสี่ห้าร้อยเนี่ยเอาสายมานี่แล้วก็เหน็บเข้าไปนี่เลยนี่สายเหน็บเหน็บเหน็บนี่เห็นป่ะ สายเหน็บไปนี่เลย นี่ ยางยางตัวนี้มันดึงออกได้ทุกคนแค่ดึงบึกออกมาเลยเนี่ยเห็นป่ะอ่าเราก็ยัดสายไฟเข้าไปเลย ยัดสายเข้าไปนี่ ติดตั้งเองง่ายๆนี่ฝากสายเข้าไปนี่ แล้วก็สอดออกนี่มันจะมีรูอยู่ข้างในนี่ สอดออกตรงนี้มันจะมาออกนี่นะเห็นป่ะ นี่ อ่าเราก็สอดเข้ามานี่เลย เห็นป่ะเดินตามโค้งมานี่เลยง่ายๆเลย นี่สายสิบเมตรทุกคน กล้องหลังนี่ใส่ปิ๊งอย่างนี้เลย อ่า แนะนำเลยทุกคนลองดูครับเปิดใจดู